สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่มิ้วอยากจะกินขนมบ้าบิ่นนะ ใครชอบกินขนมบ้าบิ่นเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ชวนมาทำกินด้วยกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่าง เนื้อขนมคือนุ่มหนึบแล้วก็หอมอร่อยมากๆ สามารถทำกินในครอบครัวได้ที่บ้านหรือว่าทำขายก็ได้นะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ใช้มือขยำให้แป้งกับเนื้อมะพร้าวขูดพอเข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นก็ทยอยเติมน้ำเปล่าลงไป เราจะไม่ใส่ทีเดียวนะ ใช้มือค่อยๆขยำแบบนี้นะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดี แล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวเขาจะมีกะทิอยู่นะคะ เรานวดไปเนื้อกะทินะคะ เขาก็จะมีน้ำกะทิซึมออกมานะคะ พอเข้ากันดีแล้วให้ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะลงไป ตามด้วยเกลือป่นนะนิดนึงสักประมาณ1/4ช้อนชานะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีเลยค่ะ สูตรนี้แม่มิ้วทำจะเป็นสูตรหวานน้อยนะ ใครที่ชอบหวานให้เพิ่มน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเป็น100กรัมนะคะ เนื้อที่ทำได้จะไม่แห้งหรือว่าเหลวเกินไปประมาณแบบนี้นะ จากนั้นเรามาเตรียมกระทะก่อนค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้กระทะเทฟลอนนะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ16เซนนะคะ เราจะทาน้ำมันที่กระทะเล็กน้อยก่อนค่ะ จะใช้น้ำมันพืชหรือว่าเนยก็ได้นะ แล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สเปิดไฟ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ รอให้กระทะเริ่มร้อนแล้วก็ค่อยใส่เนื้อขนมลงไปแบบนี้ค่ะ อันนี้แม่มิ้วจะทำขนมบ้าบิ่นแบบจัมโบ้ก่อนนะ ใครชอบไซส์ใหญ่นะ ก็ทำแบบนี้ได้เลย ตักแบ่งเป็นชิ้นแล้วก็แบ่งกันทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะประหยัดเวลานะ ไม่ต้องมาทำทีละนิดนะคะ เกลี่ยหน้าให้เรียบเสมอสวยงาม แล้วก็ปิดฝาค่ะ เราจะอบประมาณที่10นาทีนะคะ อันนี้ก็อบครบที่10นาทีเรียบร้อย ให้พลิกดูนะคะ ด้านล่างนะ ผิวของเขาถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ใช้ได้แล้วให้พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะอบต่ออีก8นาทีนะคะ อบผ่านมาที่ 8 นาทีแล้วนะคะ ผิวข้างล่างของเขาก็ได้แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขนมบ้าบิ่นจัมโบ้ของแม่มิ้วในวันนี้นะ ใครชอบไซส์จัมโบ้แบบนี้ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบไซส์มินิเดี๋ยวแม่มิ้วทำต่อจากอันนี้นะก็ไปดูกันนะคะ นี้เลยนะ ตอนนี้จะยังร้อนมากๆนะคะ นี่เลย แนะนำให้ทานตอนที่ร้อนๆแบบนี้จะหอมนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ชอบก็ทานตอนที่เย็นเสร็จแล้วก็ได้นะ เนื้อก็ยังคงนุ่มแล้วก็เหนียวหนึบอร่อยนะคะ ไม่แข็งนะ นี่เลยนะ ต่อมาเรามาทำไซส์มินิกันนะคะ ใครชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ แม่มิ้วกะไซส์เอานะ ก็อาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ปิดฝาแล้วก็อบด้วยไฟอ่อนที่ 5 นาทีค่ะ อันนี้จะใช้เวลาไม่เท่ากับไซส์จัมโบ้นะคะ พอเราอบครบที่ 5 นาที ก็พลิกกลับด้านได้เลย สีขนมเขาก็จะได้สีประมาณแบบนี้ก็กำลังพอดีนะคะ ปิดฝาแล้วก็อบต่ออีกสักประมาณ 4 นาทีค่ะ อบผ่านมาที่ 4 นาทีแล้วนะคะ ให้ดูผิวเนื้อขนมข้างล่างถ้าได้ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ เตาไฟแต่ละบ้านคือต่างกันให้สังเกตเนื้อขนมแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็นำออกไปแล้วก็ทำชุดต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะให้ดูเนื้อขนมบ้าบิ่น 3 อันที่แม่มิ้วทำเสร็จก่อนนะ นี่เลยนะ ขนมบ้าบิ่นไซส์มินิของแม่มิ้วในวันนี้นะคะ สีก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะ เนื้อขนมไม่หนาไม่บางเกินไป ที่สำคัญคือนุ่มมากๆไม่แข็งเลย ยิ่งทานตอนที่ร้อนๆจะอร่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะพักทิ้งไว้ให้เย็น เนื้อขนมก็ยังคงเหนียวนุ่มหนึบไม่แข็งนะคะ ยังคงอร่อยนะ ถ้าใครชอบเนื้อมะพร้าวอ่อนก็สามารถที่จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ยังไงก็ลองทำกินกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ